สำหรับทุกท่านที่ยังมีปัญหาเรื่องการ move on ไม่ได้ เราเองก็มีทางออกดีๆ ให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันครับ บางทีเราอาจต้องลบทุกอย่างที่มีเขาออกไปให้หมด เพื่อให้เปิดพื้นที่ความทรงจำใหม่ๆครับ
มันลืมไม่ได้ก็คือยังลืมไม่ได้แหละ อยู่ๆเขาก็หายไปแบบนี้ แล้วก็ไม่ยอมตอบกลับมาด้วยเนี่ยนะ แม่งโคตรแย่เลย
เท่าไร
เฟซก็ไม่ให้
ฉัน
IG ก็ไม่ทิ้งไว้อีก
กี่ครั้งที่เธอทำให้ต้องผิดหวัง ให้ฉันอภัย บอกฉันว่าเสียใจ และสัญญาจากนี้ไม่ทำอีกต่อไป
ทำไมเราแม่งโคตรโชคร้ายเลยวะ
จะยอมอยู่ร่ำไป เธอก็ยิ่งได้ใจต่างจะจากไป กัน